สวัสดีครับอยู่กับผมช่องบ่าวไอออนนะครับ วันนี้จะพามาดูป๋าเหลา ต่อ ที่ลากพ่วงครับรถน้ำ คันแรง เอาถังน้ำลงตามรถไปนาครับตอนนี้ นี่ เป็นรถ ที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ รถใช้มือเดียวครับอีกมือจับประตู เดี๋ยวร่วง เปิดประทุนนี่ ไม่ใช่ธรรมดาครับ ครับ นี่ยกดำหรือเปล่า เบาะสวยครับเบาะสวย ทั้งคันนี่ผมชอบเบาะอย่างเดียวครับ นี่ครับ มีที่วางขวดน้ำด้วยครับ กูขนาด สังเกตดูท่อครับ ท่อหรือปี๊บอะ สุดจัด เครื่องเชียงกงครับคันนี้เครื่องเชียงกง เกียร์ก็เชียงกงครับของใหม่ครับ
สีหน้าไม่ผมยากเลย
กระบอกดำเรียบร้อยครับ ไม่ใช่ดำไฟฟ้านะครับคันนี้ เป็นดำไฮดรอลิกเราปกติเลย นี่ครับ ต่อ เตรียมขึ้นแผงข้างได้เลยครับพอดี งบไม่พอครับก็เลยเอาของเดิมใส่ไปก่อน เดี๋ยวมีงบก็ใส่ฝาข้างแบบคันนี้ครับ นี่ ใส่เสาใส่จงอางเข้าไปก็สวย แหลม ท่อ2ใบครับคันนี้ รถประจำตำแหน่งครับ ดูครับมาดูวันนี้ ทำอะไรครับ ทำอะไรอยู่ข้างหลัง นี่
ดีเนาะก่อน
ต่อระบบนะครับมีลำโพงลากลูกด้วยครับของแท้ครับ ไม่ใช่ ไอ้ ลำโพงลากรถไถนะครับอันนี้ลำโพงลากพ่วงของแท้ครับ กำลังนี่ครับเดินระบบอยู่พื้นเบิร์นก็ หนาครับแค่ฝาข้างยังไม่ได้ทำเฉยๆครับนี่ ด้านท้ายก็ เหล็กใหญ่มาแล้วครับ นี่ครับ ต่อเสร็จแล้วครับนี่ ทำง่ายๆครับไว้ลาก เล็กๆน้อยๆไม่ได้ลากหนักครับเพราะว่ารถสภาพนี้นะ ทำไม่ใช่งานเองครับบางโคนเลดนะครับนี่ บางโคนเลดครับยุ่น นี่ครับ คันนี้ต่อนานแล้วครับแต่ไม่ค่อยได้ใช้งานเพราะว่าทำเป็นรถน้ำครับไม่ได้ยกดำสักที บอกดำก็เรียบร้อยครับ เดิมๆ กระทรงกระซีก็ยังสวยอยู่นะครับยังไม่ผุนะครับไม่ผุไม่บวมนะ FC ครับดูกระซีครับกระซีก็โอเคอยู่ นี่ครับ ทีเด็ดครับ รับเต้าแหนบเรียบร้อย นี่ครับ รอยเชื่อม ไม่ได้ล้างครับ รถก็ยังดีครับนี่ลูกยงลูกยางยังอยู่ครบนะครับรถ เดิมเป็นโครงรถสีครับคันนี้ก็ยกไอ้ตู้นวดออกครับ ตู้นวดข้าวออกก็เลยรถยังสภาพดีครับก็ทำใหม่ครับ นี่ ลูกยางรองแหนบยังอยู่เหมือนเดิมครับก็ FC ก็คิดเอาครับว่า รถมันจะสภาพดีขนาดไหนครับ แต่มันก็หลายปีเนาะครับดูช่วงล่างครับ เดิมๆครับ มีแค่สนิมนิดหน่อย ก็นี่ครับ ดำเล็กส่วนหัวก็ ผมซื้อหัวใหม่ไว้แล้วครับแต่ยังไม่มีเวลาวางครับ เพราะว่าหัวนี้มันก็คลาสสิกครับคลาสสิก คลาสสิกสนิมครับ เบิ่งหูจงปองจงแปงอยู่ โอ้ นี่ ผมชอบเบาะครับ ทั้งคัน แจ๋ว พับนอนได้ครับ นี่พับลงก็ พับนอนได้ครับ กระจก ไม่มีแตกครับแต่เรา เดี๋ยว นี่ ตอนนี้เปลี่ยนตำแหน่งนะครับเปลี่ยนเป็น รถขนปุ๋ยครับ แต่ก่อนเป็นรถน้ำเนาะ นี่ครับ เพื่อนมัน เดี๋ยว แกทำคันนี้เสร็จครับผมก็ จะเอา เจ้ายักษ์เขียวครับเจ้ายักษ์เขียวของเรา เข้าร่มเนาะเข้าร่มตรงนี้แล้วก็12 ล้อก็นู่นครับ ต้องเอาไปจอดที่ข้างในบ้านครับเพราะว่า อู่นี้เต็มครับเต็ม ไม่มีที่จอดครับ ดูกันอีกรอบ ทรงมันได้ครับ นี่ ก็ทำเสาทำฝาข้างฝาท้ายเข้าไปก็ ดูดีครับ เปลี่ยนถังน้ำมันใหม่ ใส่หัวใหม่ครับเดี๋ยวรอชมครับคันนี้ หัวใหม่มาแน่นอนครับ เพราะว่าซื้อไว้แล้วครับแต่ยังไม่มีเวลาวางครับ ซื้อแล้วก็ยังไม่เอามาบ้านด้วย ยังอยู่ที่ร้านอยู่เลย เดี๋ยวว่างๆก็จะเอา S700 ของเราครับ ไปรับหัวของ ซีรีส์8เรามาครับ แค่ท่อก็ไม่ธรรมดาดู สุดจัดจริงๆครับนี่ครับ ผมชอบไปตรง มันมีลูกยางยังอยู่ครบเลยครับรถมันเหมือนรถมันไม่ช้ำครับแต่ พวกนี้นี่ผมมาใส่เองนะ FC นะพวกนี้นี่ ผมมาทำเองตอนที่ผมวางกระสีเทียมตัวนี้นะครับไม้ที่อยู่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ครับก็เลยเอาเหล็กนี้วางไปก่อนครับนี่ วางเป็นจุดเพราะว่ารถยังไม่ได้วิ่งดำเนาะวิ่งน้ำก็ไม่มีเวลาทำครับงานเยอะครับนี่ ข้างหลังก็ใส่ทุกตัวครับเชื่อมเต็ม เดิมๆครับ นี่ ดูฝีมือการเชื่อมปลาเราครับ นี่ครับ อันนี้เชื่อมติดรถนะครับ ฝีมือก็ดูเอาครับ นี่ครับโชคเชือกก็อยู่ครบทุกอย่างครับเดิมๆรถเดิมๆเนาะ FC เนาะ หูกงหูเกาะก็ยังอยู่ครบนะครับหูเกาะดึงหูอะไรก็ ถือว่า สภาพสมบูรณ์อันนี้ ดำนี่ ยกได้ชันครับ ก็ ด้านหน้าของเราก็ นี่ครับ พวกพื้นนี้ตรงนี้ก็เป็นเหมือนรถดำหมดเลยครับนี่เห็นไหม ทำไว้คือ ขึ้นโครงรถดำดินเราไว้เลยครับแค่ฝาข้างนี้เป็นของเดิมไม่ใช่ครับเอามาเชื่อมนิดเดียวครับเนี่ยเชื่อมจับนิดเดียวตรงนี้ นี่ เชื่อมนิดเดียวเนาะเพราะว่า เราไม่มีเวลาทำครับก็เลย ใส่ฝาข้างไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวทางน้ำหล่นครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามีรถน้ำมีโครงมาใส่ถังน้ำแทนก็ จะเอาคันนี้ทำไว้ วิ่งมันครับ วิ่งมันตามนา หรือวิ่งข้าวที่แคบๆครับ นี่ แรงใช้ได้นะครับเล็กๆอย่างนี้ แล้วหรอวะนี่ ยางยังก็ยังพอใช้ได้ครับ นี่ ใส่ฝาท้ายเรียบร้อยครับ ทำพอใช้งานไปก่อนครับเพราะว่า พื้นพวกนี้ก็เนี่ยเป็น เต็มหนาหมดเลยครับก็พวกนี้ก็เป็นชุดเก่าที่มา ผมไปซื้อต่อเข้ามาครับ 2,000 ครับ ใส่พอได้ กันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมีเวลาเราค่อยทำอีกทีครับ ใส่ฝาท้ายแล้วครับ เป็นรถเกษตรครับ FT กันนี้ ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวเอวันด้วยนะครับสวัสดีครับ